เฮ้ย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 แอบมากล้วยแอบเอากล้วยไปแม่แอบ FC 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 กลางกลาง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วแอบขโมยกล้วยแล้วมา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 แล้ว
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
เอ๊ะนวลทากบนวลทากบนวลทากบ เอ๊ะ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 ลุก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  ใครแอบถ่ายไม่รู้เรื่องเลยนี่ แอบถ่ายไม่รู้เรื่อง โอ้โห
แล้วแม่ไม่ให้ด้วยนะ
บอแม่มาหายเลยนะ ไม่ห่วงดอกสร้างแม่นี่
เก้า แม่ใหม่ใกล้สุด
ถือว่าโอเคนะนี่มือเจ้าเข้ามาได้นี่มีช้างเชือกแรกนั้นที่เข้ามาได้
กี่เดือน
นอกจากคนไปทำร้ายลูกเขา
กี่เดือนเนี่ยท้องกี่เดือน
ท้อง21 เดือนกับ17 วัน
เออตามประวัติ
ให้ใครแอบถ่าย นอนเฉย
7 วัน พ่อพันธุ์
พ่อทองคำ
พายทองคำ
พายทอง
ช้างในโครงการ
อายุเท่า
ช้างในโครงการของโคจรจักรของสวนสัตว์
อายุเท่าไหร่คะ
พ่อทองคำเหรอ
ใช่ใช่
ปีนี้
26มาใช่ไหม
26แม่แป้ ชื่อตามตั๋วชื่ออะไร
ชื่ อตามตั๋ว
ชื่อตามตั๋วรูปพันธ์แม่แป้งเหรอ20 กว่าปี 22
ไม่ชื่อตามตั๋วรูปพรรณ
ไม่ใช่ชื่อ
ชื่อสมหญิง
สมหญิง
แม่ชื่อสมหญิง เอ๊ะใครแอบถ่ายแล้ว
อายุเท่าไหร่นะ
ฮะ
อายุ
ดาวมงคล5 ปี
แล้วอันนี้เพิ่งเกิดยังไม่มีชื่อเนาะ
มีแล้วครับมี
ชื่ออะไรคะ
พ่อตั้งชื่อให้น้องพระจันทร์ FC ตั้งชื่อเล่นให้ชื่อน้องจันเจ้า หูดูพื้น ดู เต็มจอเลย
จันเจ้า
โอ้โหขาหน้านะ
จันเจ้าเจ้าเขียนยังไงจอจานไม่โทร อายุ1 วัน แมนบอก
แมน
1 วัน
เกิดวันที่เท่าไหร่นะ
เกิดเมื่อวานวัน
เกิดเมื่อวานวันที่4
เวลา
4 ตุลา
เวลาตี 4
ตี 4 0 04.00ได้บอก
แมน โอ้เขาแอบถ่ายไม่รู้สึกตัวอีก
ปกติเวลาช้างตกลูกเขานับตอนตกพื้นป่ะคะ
<laughs> เออ อะไรนะ
ก็นับตอนตกพื้น เวลาเกิด
ทำไม
ก็นับตอนที่น้องตกพื้น
ใช่
ถ้าตกพื้นตี 4 2 นาที
โอเค
เพราะหนูนั่งดูอยู่
ตี 4 2 นาที
ใช่ คือตอนที่ถุงออกมาคือตี 4ตรง ตอนที่ถุงฉี่คือตี
อ๋อ
4 1 นาที
อ๋อจับเวลาได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ก็นั่งดูแบบจ้อง
เออ จ้องเลยนะ ถ้าเรามาอย่างนี้อ่ะถ้าเราไม่ได้สัมผัสน้องมันไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราไอ้ช้างกำลังเพิ่งคลอด แต่ว่าช้างบางเชือกเนี่ยเคยเห็นเคสแบบนี้ไหมได้เข้าใกล้ถึงขนาดนี้ไหมไม่ได้เพราะว่าแม่เขาหวงส่วนมากแม่หวงนะแต่ว่านี่ชิวๆนะ ชิวๆมาก ใครไม่มีใครเอาน้องไปหรอกมามามาลูกมาออกมามา ใครเอ่ยมาแอบเล่นแถวนี้ฮะ ฮะไอตัวเล็ก น้องพระจันทร์ น้องจันเจ้าของ FC ฮะ ไม่แอบทำอะไรครับ ไม่แอบขโมยกล้วยใช่ไหมนี่ ฮะ แอบขโมยกล้วยไปให้แม่ใช่ไหมนี่ หืม เอาเดินยังไม่ไหวแล้วจะไม่แอบขโมยไปเลยไปเลยไป ดูเดินดูเดิน นั่นแม่เรียกแล้วเร็ว แม่เรียกแล้วเออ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 ขาลากขาลากเออแม่เรียกไปกินนมข้าวเต้า โอ้โหทำเป็นเนียน แอบจะมาขโมยกล้วย เฮ้ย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 แอบเอากล้วยแอบเอากล้วยไปแม่แอบ FC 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาขโมยกล้วยเหรอฮะเฮ้ยไปเลย ไปเลย ไปเลยเฮ้ย อุ้ย อุ้ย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  แฮไม่แอบลักกล้วยตัวนี้ ไปนอนเลย แสบไม่ใช่เบาเนาะ มีพี่ดาวเป็นไอดอลใช่ไหม คลอดมาได้แค่วันเดียวจะมาแอบขโมย โอ้โหบ่นให้ลูกไม่ได้เลยไม่แป้งห่วงนะครับ เออ จะบอกว่าลูกๆทำไมแม่ไม่ขโมยแม่ โอ้โห มันจะซนได้เรื่องแล้วลูก ให้หนูกินได้ก่อนหนูจับไม่ไหวยกไม่ไหวลูก โอ้ผมมัวแต่ไปนอนนะ โอ้ทำเป็นเนียนนะนี่ทำเป็นเนียน ให้มันได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน โอ้โหมีการทำเนียนรับรู้ได้นะครับเพราะว่าเขาฟังเสียงนะครับ ตายังมองไม่เห็นนะ แต่เขาใช้งวงนะครับดมเอา แล้วก็ ใช้งวงดมสัมผัสนะ โอ้โห ก็ใช้จำเสียงนะ ไอ้จันเจ้า แสบไม่ใช่เบานะเนาะ มีการเนียนอีก โดนพ่อบ่นไปแล้ว กลางกลาง มาแล้วมาแล้วมาแล้วแอบขโมยกล้วยแล้วมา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 แล้ว แอบโอ้โหจะมาขโมย เฮ้ยไปเลย ไปเลยไม่ต้องวิ่งมาเลย ไปเลย ให้เป็นสาวก่อนค่อยขโมยกล้วยอ่ะ ไปแล้ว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 เดินก็เดินไม่ไหวแล้ว โอ้โห เร็วมากนะนี่ วันเดียวนะครับท่านผู้ชม โอ้โหจันเจ้านี่แสบมากเลย เอาไปยืนชะงกโดนพ่อบ่นให้ ดูทำท่าคือ ดูนะ หงอยเลย ใครว่าหนูเนาะ ใครว่าหนูเนาะ เดี๋ยวผมไป นอนนะครับ เดี๋ยวจะมีคนแอบมาขโมยกล้วยไหม ตัวแค่นี้นะรู้จักจะหยิบหญ้าด้วยนะท่านผู้ชม เพิ่งคลอดได้วันเดียวนะ โอ้แสบไม่ใช่เล่นเลย
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ